ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อยุธยา เราแวะหมู่บ้านญี่ปุ่นกันก่อน เรามากินข้าวกันที่อยุธยารีทรีตครับ ถึงแล้ว วัดชัย วัฒนาราม โอเควัดต่อไปนะครับจะไปวัดมหาธาตุนะครับเอา ถึงแล้ววัดราชบุรณะ
ท่านที่อยู่ ข้างล่าง
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อยุธยานะครับเราจะมาเที่ยววัดกันนะครับก็ วัดหลักๆของเราเลยนะครับก็จะ มี5วัดด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดชัยมงคลนะครับคือวัดแรกนะครับที่เรามานะครับคือเป็นวัดที่มีเจดีย์ใหญ่สูงนะครับแล้วก็เป็น พุทธอุทยานใจกลางสำคัญของอยุธยาเลยนะครับเป็นพุทธประวัติศาสตร์นะครับของอยุธยานะครับโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันเลยนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเคไปดูกัน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ ใจกลางเจดีย์นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ แล้วก็อันนี้ จะเป็นปล่องที่ อ๋อเป็น จุดอันนี้มีโยนเหรียญลงไปด้วยนะครับ ฝนอยู่ข้างล่างฝนขึ้นมาไม่ได้ครับ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะ เป็นบันไดขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งของเจดีย์นะครับ นี่ ครับสำหรับวัดแรกนะครับ ก็เป็นวัดชัยมงคลนะครับ วัดที่2ของเขาเขาจะไปวัด มหาธาตุนะครับ ที่ วัดนี้นะครับ ที่จะเป็นแบบเหมือน เหมือนมีต้นไม้นะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยเศียรพระนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปไปกันเลย ก่อนที่จะไปวัด มหาธาตุนะครับ เราแวะหมู่บ้านญี่ปุ่นกันก่อน นี่
มีเช่าชุดด้วยนะ
ไม่เคยมานะครับ
ค่ะมาคิดนะคะ
สองครับ
200 บาทค่ะ มีสองอาคารให้ชมนะคะ มีอาคารที่หนึ่งซ้ายมือ ส่วนอาคารที่สองอยู่ขวามือข้างในนะคะ
โอเคครับ
อ่า ในห้องวิดีทัศน์ก็คือห้ามอัดวิดีโอนะคะ
ครับ
ที่เหลือก็อัดได้หมดเลย
ได้ครับ นี่หมู่บ้านญี่ปุ่นต้องเสียค่าเข้าประมาณ50 บาท ได้บัตรมา
จะได้ตั๋วสองใบ
ได้ตั๋ว2 ใบนี่ไง1 ใบไป ข้างในก็เขาบอกว่ามี2อาคาร รอบๆถ่ายรูปได้แต่ว่าข้างในถ่ายรูปไม่ได้ อัดวิดีโอไม่ได้นะครับ นี่ จะมีน้องคิตตี้มารอรับ ไป ตรงโน้นจะเป็นหมู่บ้านโปรตุเกส
ใช่ฝั่งตรงข้าม
ตรงข้ามกัน
ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านญี่ปุ่น
จะเป็นหมู่บ้านโปรตุเกส
ก็จะเป็นหมู่บ้านโปรตุเกส
เหรอแม่นางตองกิมานั่นเหรอ กับจอร์จ
ทางเข้า สีขาว
ประวัติศาสตร์ไป ไอ้ จอร์จกับ แม่นางตองกิมา มันไปญี่ปุ่นไหม
ให้
<laughs> ให้ มันไปญี่ปุ่นนะ
เรือสำเภา ญี่ปุ่น
เรือสำเภา
นั่นไงของไทยเป็นอันไหน
อ๋อนี่ไง อันนี้เรือสำเภาของไทย อันนี้เรือสำเภาของญี่ปุ่น เรือสำเภาของจีนโปรตุเกส ฮอลันดาแล้วก็
อ๋อนั่นไงธง
กำปันมักกะสัน
ติดอยู่แต่ละประเทศ
ใช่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  โอเคจากการเข้าชมนิทรรศการนะครับก็ได้รู้ถึงว่าการค้าขายของญี่ปุ่นกับอยุธยานะครับว่ามันมีความรุ่งเรืองแล้วก็มีประวัติต่อกันอย่างไรนะครับโอเคใครอยากมาก็ เชิญได้หมู่บ้านญี่ปุ่น เป็นไงรู้สึก ได้รู้ประวัติศาสตร์เยอะขึ้นไหมครับ <laughs> เออแม่นางตองกิมาเนาะ ก็ท
ทำอะไร
ำอะไรทำขนมหวาน
ทำอะไรเอ้า
ทำขนมหวาน
ทำอะไร
ขนมหวาน
ทองหยิบทองหยอด
ก็ขนมหวานไงเออ
<laughs> ขนมหวานมันกว้างไปเธอ
<laughs> ทองหยิบทองหยอด
อ้าวต้นไม้ที่อยู่บ้านนี่หว่า
โอเค ไป
แม่นางต้องมา
แม่นางตองกิมานะ ไปหาข้าวกินกันดีกว่า ไปครับ เรามากินข้าวกันที่อยุธยารีทรีตครับเป็นร้านอาหารนะครับบรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวเรา จะไป สั่งอาหารกัน ไป นี่ไง เออ น้ำลม นี่บรรยากาศครับนี่ นั่งตรงไหนจ๊ะ ตรงนี้ไหม
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
มันเป็นของยาก
ฮะ
โต๊ะมันเตี้ยนี่มันเป็นข้ามยังไง
หาที่นั่งก่อนนะครับร้านเต็ม คนเยอะมาก เอาตรงนี้ไหมล่ะ นี่ นั่งกินข้าวได้ไหม หรือว่าเป็นร้านอาหาร ฮะ เออร้านเค้กเอาไปตรงนู้นไป ร้านเต็มครับพี่น้อง เราเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่า เราจะนั่งตรงนี้ไหมล่ะ นี่ นั่งข้างในดีกว่ามีโต๊ะไหมครับ
ค่ะมีค่ะ
โอเค
ด้านนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
กินอะไรดีครับ เป็นไงบรรยากาศดีไหมเขาเรียกร้าน
รีมาก
ดีมากเลย
อยู่ลึกมากด้วย
แต่ก็อยู่ลึก มันจะอยู่ใกล้ๆวัดชัยนะครับเดี๋ยว ห่างจากวัดชัยประมาณ 6-7 กิโลมาเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับโอเค เลือกอาหารกันก่อน รีวิวร้านให้เขาก่อนนะครับตรงนี้เขาก็จะมี ร้านอาหารด้วยแล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ มีร้านกาแฟนะครับที่ใครอยากสนใจก็มาพักที่นี่ได้นะครับโอเคอยุธยารีทรีต กับข้าวมาแล้วสั่งผัดไทยไปนะครับอันนี้
ข้าวผัด
ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ
ปีปู
ของขึ้นชื่อเขาเลยนะครับ the best นี่น้อยผัดไทย กินข้าวกินข้าว น้ำพริกกะปิก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะมันจะเป็นสูตรของเขาเลย ครับมันจะแตกต่างจากที่อื่น อันนี้ก็จะเป็น ข้าวผัด นี่ข้าวผัด ข้าวผัด เอา
เอาผักไหม
เอาผักมาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไร
ไอ้ดอกสนุกไอ้ดอกไม่ใช่ดอกขจรวิ
ดอกขจร เปลี่ยนกันไหม <laughs> อร่อยเลย <laughs> อ่ะ เอาไปแบ่งกับ
ไม่ขยับร้องเอาไว้นั่นแหละ
เนาะ
เก็บเหมือนกัน
นะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยมาก หมด หมดจานครับท่านยกนิ้วโป้ให้หน่อย ว้า <laughs> หมดจาน
แก้มจะแตก
แก้มจะแตกแล้วครับ แสดงว่าอร่อยจริงปกติกินข้าวไม่หมดครับ โอเคหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็จะสั่งกาแฟกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดชัยวนารามกันนะครับโอเค ไปกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไป เดินชม แม่น้ำกันนะครับนี่ <laughs> สวยดี ในครัวแบบไหน
ไป
แบบกินเหมือน
ไปทำ
กินน้ำเหมือนอยุธยาเลยนะ ไปทำอยู่ศรีสะเกษ น้ำเขียวชอุ่ม เราเดินลัดฝั่งนี้ก็ได้นะครับเราจะออกไป ไม่เข้า อ๋อ มันมีไอ้นั่น มันมี ที่จอดรถข้างหลังนี่หว่า
ใช่
คนจะไปไหน
ออกไง
ออกฝั่งนี้
นี่ทำครัวแบบนี้
นะครัวแบบนี้เหรอ ครัวไทยนะ เออครัวแบบนี้ก็น่า รักดีเหมือนกัน อ๋อ มานี่ออกนี่ก็ได้ โอเคเราไป ต่อกันเลยไป